สิบ ภัยร้ายอาหารขยะ Junk Food ข้อเท็จจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อาหารขยะหรือ Junk Food หมายถึง อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อย ประกอบไปด้วยแป้ง น้ำตาล ไขมัน และเกลือสูง ให้พลังงานสูง มีเส้นใยอาหารต่ำ ใช้เรียกอาหารปรุงสำเร็จได้หลายอย่าง ทั้งอาหารหวานและอาหารคาว ตั้งแต่ลูกกวาด น้ำอัดลม น้ำหวาน ขนมกรุบกรอบทั้งหลาย แฮมเบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอดเป็นต้น การรับประทานอาหารขยะเหล่านี้เป็นประจำ เพิ่มความเสี่ยงให้ร่างกายได้รับพลังงานเกินความต้องการ เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคอ้วน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง และอื่นๆ และอาจเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร วิตามิน และเกลือแร่ ที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย เช่น มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ต้านทานโรคได้น้อยลงเช่นกัน นอกจากนี้การรับประทานอาหารขยะ จะทำให้ได้ใยอาหารน้อย ทำให้การขับถ่ายไม่ปกติ จะเห็นว่าอาหารขยะบางอย่างที่จัดอยู่ในจำพวกอาหารจานด่วน ขณะเดียวกันก็มีลักษณะที่เป็นอาหารขยะได้ด้วย วันนี้ทางทีมงาน The Story จึงอยากนำสาระความรู้มาเสนอกับ สิบ ภัยร้ายอาหารขยะ Junk Food ข้อเท็จจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาดูกันว่ามันจะมีอาหารอะไรกันบ้าง และมันจะมีโทษต่อร่างกายมากน้อยแค่ไหน ไปชมกัน หนึ่ง โปเตโต้ชิพ อาหารขบเคี้ยว การทอดโปเตโต้ชิพ จะทอดกันที่อุณหภูมิสูง ทำให้มีสารอะคริไมด์ออกมา ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นสารก่อโรคมะเร็ง และทำลายประสาท กินมันฝรั่งทอดเพียงวันละหนึ่งถุง เท่ากับซดน้ำมันพืชปีละห้าลิตร สอง โดนัท โดยเฉลี่ยแล้วจะให้พลังงานประมาณ สามร้อย แคลอรี่ ในโดนัทหนึ่งชิ้นมีแป้งคาร์โบไฮเดรตอยู่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่แนะนำให้บริโภคต่อครั้งต่อวัน มีเกลือโซเดียมอยู่สูงมาก ทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ สาม ไอศครีม มีไขมันอยู่สูงมาก ขนาดปกติจะอยู่ที่ สี่ ออนซ์ มีไขมันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไขมันที่แนะนำให้บริโภคต่อครั้งต่อวัน มีคาร์โบไฮเดรตอยู่มากเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคาร์โบไฮเดรตที่แนะนำให้บริโภคต่อครั้งต่อวัน มีน้ำตาลอยู่มาก ทำให้มีความกระหายน้ำตาลมากยิ่งขึ้น เป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่น สี่ ชิ้นไก่เนื้อนุ่ม ไม่มีกระดูก ทำมาจากชิ้นส่วนของไก่ที่ไม่ใช้แล้ว น้อยมากที่จะทำมาจากเนื้อขาวจริงๆ การรับประทานต่อครั้งโดยทั่วไป จะให้พลังงาน สามร้อยสี่สิบ แคลอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมัน มีแป้งขนมปังผสมอยู่มาก จึงมีคาร์โบไฮเดรตอยู่สูง มีการเติมสารปรุงรส เมโนโซเดียมกลูตาเมต ทำให้ปวดศีรษะ ห้า น้ำอัดลม สารตัวสำคัญที่มีอยู่ในน้ำอัดลม ก็คือกรดกำมะถัน โฟสโฟลิกแอซิด ในด้านความเป็นกรดด่าง มันมีความเป็นกรดอยู่สูงมากพอที่จะละลายตะปูได้ภายใน สี่ วัน กรดที่สะสมอยู่ในร่างกาย ทำให้ยากที่จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ หก พิซซ่า พิซซ่าในเชิงทางการค้าจะประกอบไปด้วยอาหารที่มาจากการตัดแต่งทางพันธุกรรม ห้า ชนิด บวกเนยแท้คือชีสเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บวกแป้งที่ผ่านการปรุงแต่งให้ขาวที่ได้ทำการฟอกสี ทำให้วิตามินและเกลือแร่ออกไปแล้ว แต่ได้ทำการเติมเกลือแร่สังเคราะห์ ตามจำนวนโมเลกุลที่มันเคยมีอยู่เข้าไปใหม่ บวกซอสมะเขือเทศทำด้วยสารที่คล้ายมะเขือเทศ ที่สร้างยาฆ่าแมลงของมันขึ้นมาได้เองในร่างกายของท่าน บวกแป้งสาลีที่นำมาใช้เป็นแป้งชนิดที่มีการตัดแต่งทางพันธุกรรม บวกมีน้ำมันฝ้ายประกอบอยู่ด้วย ฝ้ายไม่ได้จัดเป็นพืชพวกอาหาร มันผ่านการสเปรย์ด้วยยาฆ่าแมลงที่ชาวไร่ใช้ เจ็ด คุกกี้ที่เด่นชัดมากก็คือส่วนของน้ำตาลที่มีอยู่สูงถึง ยี่สิบสาม กรัมเลยทีเดียว ช็อกโกแลตนั้นเป็นสารอาหารรายการสุดท้าย นั่นหมายความว่ามีช็อกโกแลตประกอบอยู่น้อยมาก น้ำตาลปริมาณสูง ทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่น และเกิดริ้วรอยได้เร็วยิ่งขึ้น แปด เฟรนช์ฟรายเป็นอาหารที่มีความเป็นพิษสูง การทอดเฟรนช์ฟรายจะทอดกันที่อุณหภูมิสูง ทำให้มีสารเคมีอะคริลาไมด์ออกมา ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นสารก่อโรคมะเร็งและทำลายประสาท เก้า ฮอทดอก ฮอทดอกทำมาจากเนื้อส่วนที่เหลือที่แย่ที่สุดจากโรงฆ่าสัตว์ เนื้อส่วนใดที่ขายเป็นส่วนของมันไม่ได้แล้ว จะกองอยู่ที่พื้น และนำมาบดทำเป็นเบอร์เกอร์ รวมทั้งกีบ กระดูก จมูก สันจมูก หู เล็บ และส่วนอื่นๆของมัน เพราะว่าฮอทดอกทั้งหมดทำมาจากสัตว์ จึงสามารถขึ้นป้ายว่า เนื้อวัวแท้ หรือทำมาจากไก่งวงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ทำมาจากเนื้อส่วนที่เหลือที่แย่ที่สุดจากโรงฆ่าสัตว์ จะคล้ายกับฮอทดอกคือ เนื้อส่วนใดที่ขายเป็นส่วนของมันไม่ได้แล้ว จะกองอยู่ที่พื้น และนำมาบดทำเป็นเบอร์เกอร์ รวมทั้งกีบ กระดูก จมูก หู และส่วนอื่นๆของมัน เพราะว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดทำมาจากสัตว์ จึงสามารถขึ้นป้ายว่าเนื้อวัวแท้ แฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมดจะใส่สารปรุงรส โมโนโซเดียมกลูตาเมต ทำให้ปวดศีรษะและเกิดอาการแพ้ สารโมโนโซเดียมกลูตาเมต เป็นสารเคมีที่ห้องปฏิบัติการทดลองใช้ช่วยทำให้สัตว์อ้วนขึ้น และท้ายที่สุดก็ทำให้ท่านอ้วนขึ้นด้วย อุตสาหกรรมปศุสัตว์เป็นผู้ใช้ยาปฏิชีวนะมากที่สุดในโลก เพื่อใช้ในการหักล้างแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในเนื้อ